อื้อหือสุนัขตัวนี้ ฉันจะขี่ ฉันจะขี่ แย่งคนขี่เลยครับแหม มาดูครับ ข้างหลังมีแมวตามมา โอ้โห ตีลังกาโชว์ซะเลย อื้อหือเจ๋งไปเลยครับ ไปกันต่อครับผม อื้อหือด้อมด้อมมองมองฉี่ใส่ซะเลยฉี่ใส่ซะเลย อุ้ย ไอ้เจ้าเนาะ แกล้งเป็นเสือ ตื่นมาปุ๊บ วิ่งเลยครับ โอ้โห หมายังรู้จักเสือนะครับ เจอแล้วกลัวกันเลยทีเดียว แม่ ไม่อยู่แล้วครับ ขำไม่ไหวแล้ว เอื้อ เอื้อ เละตุ้มเป๊ะเลยทีเดียว อื้อหือ อันนี้เขาเรียกว่า หมาจามครับผม จามเรื่อยๆ เสียงเท่จริงๆ มาดูความน่ารักกันครับผม เจ้าหมาก็ไม่รู้ว่าในกระจกคือใครนะครับ เฮ้ย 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 ใครอะ เฮ้ย น่ารักทีเดียว นี่ครับ ฉลามลูกโป่งครับ ลอยมาลอยมา บังคับได้ด้วย มีแมวอยู่ครับ พอแมวตัวนี้ได้เจอปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห หนีเลยครับ ตกใจมากครับผม แหม มาดูเจ้าหมาตัวนี้กันครับ เขามีวิธีลงบันไดแบบเท่ๆ ไงล่ะ ไงล่ะ เท่ไหม <laughs> ไปกันต่อครับผม แมวตัวนี้สงสัยจะหื่นมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ จับไก่ทำเมียซะเลย นี่ มันช่างเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกซะจริงๆ ไก่กับแมว ลูกออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงกันนะ ผมละคิดไม่ออกเลยทีเดียวเชียวล่ะ งงไปหมดแล้ว หลายคนตามบ้านตามเมืองก็จะเห็น ผู้คนนำสุนัขออกมาซ้อมนะครับ โอ้โหวันนี้เรามาคาบร่มได้ด้วยนะ สองทางผลักแล้วไป เจ๋งจริงๆมาดูความน่ารักของเจ้าเหมียวตัวนี้กันครับ แหม่เขามีที่นอนประจำของเขาด้วยนะ อยู่ในอ่างตรงนี้ สบายสุดๆไปเลย อืม ที่ประจำของเขาเลยทีเดียว เด็กคนนี้ท้าไก่ครับ แล้วโดนไล่เลยครับ โอ้โห มึงไม่แน่จริงนี่หว่าครับ ลาไปก่อนครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ